ใหม่พี่กรณ์มาใส่บาตรวันอังคารค่ะวันนี้มีข้าวหมูแดงมีแกงเลียงแล้วก็มีข้าวเปล่ามีแกงคั่วสับปะรดมีข้าวเหนียวถั่วดำแม่ชอบแล้วมีซาลาเปาไส้หมูนี่ร้านน้าเหนียวแม่ก็ชอบอีกอยู่หน้าวิคิงแต่ก่อนตอนนี้เขามาอยู่สีถนนศรีสุดาแล้วค่ะและมีข้าวเหนียวถาดค่ะแล้วก็มีไวตามิลนะคะแบบไม่หวานไม่ใช่ไวตามิลเล็กตาซอยแบบไม่หวานค่ะมีขนมครกเจ้าอร่อยแม่ชอบอีกมีน้ำเปล่าแล้วก็วันนี้มีลูกอมนะคะลูกอมมะขามเปียกค่ะเพื่อนๆอร่อยนะคะยี่ห้อนี้ลองไปซื้อทานดูสิคะ ร่วมพัฒนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆไร้ทุกข์ไร้โศกไร้โรคไร้ภัยมีกินมีใช้ตลอดมั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะ ไปใส่กันเลยค่ะเนี่ยมาใส่บาตรกับหลวงตาสอนวัดแจ้งค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตาสอนวัดแจ้ง วัดใกล้บ้านค่ะ แต่ก่อนแม่หญิงก็ใส่ทุกวันเนี่ยแต่แม่หญิงใส่หน้าบ้าน หลวงตารู้จักดีแม่หญิงนั้น สีท่านสีท่าน แม่หญิงนั้นสีท่านแน่ ขายขนมหวานอะไรแต่ก่อน ขนมหวานเป็นรสรุนนั้นหลวงตา รสใหญ่ๆรสรุนอะไรใหญ่ๆ หลวงตาระวังนะหลวงตา หลวงตาลูกอมมะขามเปียก เอาไว้กินเปรี้ยวๆมั่ง
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปิจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลังจิติกิจังจิติสีภวันตุเต
สีท่านสาธุสาธุสาธุสิคะตา
อ้าว
<laughs> อ๋อแล้วนี่ตามานั่งเล่นเหรอคะเออตานั่งเล่นชิวๆนี่ ลูกไม่เห็นตาเลย เอาตาคะขนมปังไข่ค่ะตาไม่ต้องไหว้ลูกตาไม่ต้องไหว้ลูกเอากินนะตานะตาไม่ต้องไหว้ลูกนะตานะ เอาตาแล้วนั่นไปไหนอะคะ ที่แมสกัน ที่ปิดปากกัน แมสกันตา ไอ้ที่ปิดปากไม่มีเหรอตาเขาต้องมีที่ปิดปากนะนี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มีไหมอะตา วันหลังตาออกมากันนะ <laughs> เดี๋ยวลูกไปก่อนนะคะลูกใส่บาตรเสร็จแล้วตา <laughs> สวัสดีค่ะตา ลิงค่ะเพื่อนๆลูกลิงลูกลิง ลูกลิงฝึกหัดลูกลิง นี่ค่ะลูกลิงค่ะเพื่อนๆลูกลิงฝึกหัดอ้าวอ้าวอ้าว <laughs> ลูกลิงฝึกหัดค่ะเพื่อนๆดูสิคะโอ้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  โอ้โอ้ลูกลิงค่ะลูกลิง ลูกลิงฝึกหัดนะลูกลิงค่ะลูกลิงฝึกหัดค่ะเพื่อนๆลูกลิง ดูสิคะลูกลิงค่ะ ลูกลิงค่ะเพื่อนๆดูสิคะ น่ารักอ่ะ เอ้ยเอ้ยวันอังคารค่ะ ไปใส่บาตรมาแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ถึงเขาน้อยแล้วนะคะ กำลังจะเดินขึ้นเขาน้อยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไป ค่ะลุย สวัสดีค่ะ นะคะเพื่อนๆเห็นป้ายไหม นี่นะคะแหลมสมิหลา วันที่2กุมภาพันธ์อังคารที่2กุมภาพันธ์เพื่อนๆนี่ค่ะ ชายหาดสมิหลาสงขลาวันที่2กุมภาพันธ์ อังคารที่2กุมภาพันธ์ มาหลวงแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ร้อนกว่าเมื่อวานอีกโอ้ย เป็นอะไรที่ร้อนเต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  เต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 ยิ้มหวานให้แม่ลูกแม่บอกแล้วไปไหนเอาน้องชานมไปด้วยแล้วน้องชานมอยู่ไหนอะลูกหื เรานี่ แม่กลับก่อนนะลูกนะชานมนะ ชานม เต้วันนี้ไม่มีท่าสวยๆแม่ดูอะลูก เต้ไม่มีท่าสวยๆแม่ดูอะลูกกระเพกอีกแล้วพี่เต้อะ ไม่ให้แม่ใส่ยา ชานม ชานมแม่กลับก่อนลูก เมื่อวานฝนตกหน่อยแต่วันนี้ไม่ตกเลยแถมแดดแรงต่างหากเพื่อนๆ วันนี้ ทะเลหน้ากรมหลวงค่ะเพื่อนๆวันนี้น้ำทะเลราบเรียบค่ะ และอย่างที่บอกนะคะถ้าเกิดมีแดดเนี่ยชาวประมงก็จะมาออกมาหาปลากันเพราะว่าแถบนี้ปลาเยอะค่ะเพื่อนๆปลาชุมมากตั้งแต่สมัยหญิงเด็กๆแล้วค่ะเขามาวางเบ็ดกัน เขานี่เขาเรียกว่าหัวเขื่อนนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเพื่อนๆแล้วเขาที่เราเห็นอยู่ตรงเนี้ยในรูปนี้นะคะเขาเรียกเขาแดงหัวเขาแดงที่หญิงไปขึ้นชมองค์ขาวองค์ดำนั่นแหละค่ะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมคะเห็นมันถึงนี่หญิงอยู่ฝั่งสงขลาหญิงก็เห็นนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ เรือประมงออกหาปลากันแล้วอุดมสมบูรณ์นะคะสงขลาบ้านหญิง ท้องฟ้าแจ่มใสมาก อร่อยอีกแล้วหญิงก๋วยเตี๋ยวตุ๋นเนี่ยร้านเจ้าประจำร้านอร่อยค่ะ แม้แต่น้ำเปล่ายังอร่อยเลยค่ะหอมชาค่ะชาใบเตยค่ะเนี่ยชาแล้วก็ใส่ใบเตยอีกโอ้โห อร่อยอีกแล้วหญิง อร่อยอีกแล้ว หมูตุ๋นเจ้าอร่อยค่ะกินด้วยกันค่ะเพื่อนๆกินด้วยกันค่ะ อร่อย เจ้าอร่อยค่ะกินก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเจ้าประจำค่ะเพื่อนๆเจ้าเจนีค่ะหน้าวัดกลาง